มีเพื่อนใหม่มาฉันขอเชิญเข้ามานะ ได้สิ สวัสดี ฉัน ชื่อนาโอมิ เธอล่ะ เอาเหอะ เอาเหอะ เรามาแนะนำตัวให้มิวรู้จักกันดีกว่า สวัสดี ฉัน นี่มีเพื่อนใหม่มา เราขอเชิญเขาเข้ามานะ ได้สิ หวังว่าเขาจะเป็นผู้หญิงนะ สวัสดี ฉันชื่อนาโอมิ เอาเหอะ เอาเหอะ เรามาแนะนำตัวให้มิวรู้ ให้นาโอมิรู้จักกันดีกว่า สวัสดี ฉันชื่อเคลิส สวัสดี ฉันชื่อลูอิส สวัสดี ฉันชื่อฮารุกะ สวัสดี ฉันชื่อมากิ เออ พวกเราไปเล่นแมปดาฮูดกันดีกว่า เออ ขอโทษนะ ฉันไม่ค่อยชอบเล่นดาฮูดนะ ใครให้เธอยุ่งด้วย ฉันไม่อยากให้เธอยุ่งด้วยต่างหาก เออ เราไปแนะนำตัว เราไปเล่นดาฮูดกันดีกว่า โอเค อืม เธอไม่ไปเล่นด้วยเหรอ ฮ่าฮ่ามันสนุกมากเลย เออ ฉันขอให้ฮาฮารุกะเธอไปคุยในแชทส่วนตัวกับฉันได้ไหม เออ ก็ได้
ก็ได
สวัส
้
สวัสดี เออ อะไรล่ะ ฉันไม่ได้จะทำแบบนั้นสักหน่อย นี่ เธอมาอยู่ในกลุ่มฉันทำไม ฉันเห็นเธออยู่
เฮ้ย วาเลนม่วงฟรีเหรอ
กับ เคลิตนะ
จัดมาดิ
ฉันรู้ว่าเธอแอบชอบเคลิต
สกินดีสกินเดียวเหรอมั้ง
นี่ เธอ ผู้ชายทั้งหมดต้องเป็นของฉัน เพราะว่าฉันน่ารักขนาดเนี้ย ใครจะไปเห็นด้วย ฉันเห็น ฉันจะเห็นสักวันหนึ่ง เธอต้องโดนเตะออกจากกลุ่มแน่ เธอทำแบบนี้ทำไมอ่ะ เอ้า ทำไมอ่ะ ถ้าไม่เชื่อใจ ถ้าไม่เชื่อใจเธอก็ลองด่าฉันดูสิ เธอก็ทำแอบชอบผู้ชายอย่างนั้นแหละ
ฮะ
ก็เธออะ สมควรจะเตะออกจากกลุ่มมากกว่า เพราะว่าเธอ
เต็มสิบไม่หัก
ชอบไปด่าคนอื่นไปทั่ว เออ ทุกคน อืม ฮารุกะ ทำไม เธอถึง ทำไมแค่คุยนิดเดียวเธอต้องด่าฉันด้วยอ่ะ เออ ขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะด่าเธอ ไม่ นี่โนราเธอทำบ้าอะไรดิลงไปเนี่ย นี่ เธอทำบ้าอะไรลงไปกันเนี่ย ฮารุกะ เออ นี่ เธอควรสมควรเตะออกจากกลุ่มนะฮารุกะ เออ เอิม ช่างมันเถอะ ไปเล่นแบบ อืม ขอแป๊บนึงนะ ฉันจะคุยกับเพื่อน โอเค รีบตามตามฉันมานะ เออ ฉันคิดว่า มิวน่าจะใส่ร้าย ฮารุกะแน่เลย ใช่ใช่ ฉันก็คิดเหมือนกัน เออ ฉันต้องเชิญมิวเข้ามา เชิญฉันมาทำไมอีกเนี่ย ฉันคิดว่ามิวใส่ร้ายเธอน่ะ เออ ใช่ มิวใส่ร้ายฉัน กว่าจะคิดได้นะ เออ ฉันว่าแล้วเชียวว่ามิวต้องใส่ร้ายเธอ ใช่ งั้นเราไปบอกเคลิสกันดีกว่า เออ เออ เพราะว่า นี่ นี่ ข้ารู้ ฉันอุตส่าห์เตะเธอออกจากกลุ่มไปแล้วนะ ทำไมเธอเข้ามาอีก เออ อืม ฉันไม่อยากเล่นกับ ด้วยซ้ำ อืม มิว เธอด่าเขาทำไมอ่ะ นี่ เธอทำอะไรของเธอ เออ ฉันแค่จะเปิดเผยความจริงไม่ได้หรอ
เปิดเผยความจริงไม่ได้
เธอโกหกฉันทำไม ฉันอุตส่าห์ไว้ใจเธอที่สุดแล้ว เออ ฉันไม่ได้โกหกนะ เธอสมควรโดนเตะออกจากกลุ่ม ไม่ อี พี สอง เดี๋ยวต่อ E อี พี สองนะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวให้ไปถึง อี พี ห้า ถ้าหัวใจเกินหนึ่งร้อย เดี๋ยวจะมาต่อ ถ้าใครอยากให้ต่อเลยกดไลค์ให้ถึงห้าร้อยนะ
โคลินม่วงมากสุด
แล้วก็กดติดตามให้ถึงห้าร้อยด้วยนะ อย่าลืมนะ เลื่อนไปดูช็อตต่างๆเลยก็ได้ หรือว่าจะไปดูคลิปก็ได้นะ ถ้าไม่ ถ้าขี้เกียจดูวิดีโอก็ไปดูช็อตละกันนะทุกคน แค่นี้แหละ บ๊ายบาย